ตัวไหม ต้องเอาไปติดเพิ่มหรือเปล่า
Xpander HEV นะครับต้องบอกว่ามีระบบกันขโมยมาในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูว่าระบบเขาทำงานยังไงนะครับมาที่รถกันเลยครับ ระบบนี้นะครับปกติแล้วจะทำงานหลังจากที่เราล็อกรถแล้ว 10 วินาที เดี๋ยวมา test ดูนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดกระจกก่อนนะจะเห็นการทำงานนะครับแล้วก็ล็อกรถเนี่ยครับพอล็อกปุ๊บนะครับ จะสังเกตตรงหน้าปัดจะมีการกระพริบเป็นรูปเหมือนแม่กุญแจอยู่นะครับ ประมาณนี้น่าจะครบ 10 วิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ ถ้ามีการเปิดประตูนะครับ อาจจะใช้กุญแจเหล็กตัวนี้ไขเปิดหรือนี่มีการโจรกรรมนะครับ เช่นเปิดจากด้านในแบบไม่ใช่วิธีปกตินะครับนี่ตัวระบบการขโมยจะเริ่มทำงานแต่ไม่ได้ร้องทันทีนะครับ นี่หน้าปัดมันจะมีการกระพริบ แล้วมันจะมีการร้องหลังจากที่กระพริบแล้วเนี่ย10 วินาที ก็ทำให้เรานะครับ ไม่ต้องไปติดระบบกันขโมยเพิ่มนะครับ ระบบนี้มีมาทั้งในรุ่น Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ให้แล้วนะครับ